เนี่ยอัน ได้บักอะโวคาโดมาเมื่อวานนี่อยู่ตลาดนัด จะเบิ่งหน่วยมัน
คือสีนี่
อันนี้กิโลหนึ่งพุ่นเด้นี่
คือสีนี่บ่แม่นสีเขียวบ่
เอ้า บ่มันก็จะมีสีเขียวแน่มีสีม่วงแน่พะยามมันสุก เห็นมันแบบเขาเจ้าวางไว้แบบหลายๆหน่วยเนาะคุณหลุนอยู่เป็นแต่แซ่บกันเลยซื้อมาซั่นเด้เดี๋ยวสิลองเบิ่งแต่ว่าอันผู้ขายบอกว่ามัน เนื้อนี่มันสิแบบเป็น
เนื้อสีม่วงบ่
เออบ่บ่เนื้อมันสิสีอันน้ำมันสิหลายกว่าซุมอันกลมๆแหมซุมกลมๆเปียกเขียวๆน้ำมันสิ น้ำมันสิน้อยแล้วเนื้อมันสิมันกว่า เดี๋ยวสิลองเบิ่ง อันนี้ซื้อหน่วยสู่ความกินเลยเด้อนี่ น้ำผึ้งก็มีมาแล้วนี่ เดี๋ยว
ลองพามึงดู
เออเดี๋ยวสิพาเจ้ากินกับอันนี้เด้อ เดี๋ยวแป๊บนึงขอไปเอาอันเอามีดก่อน โอ้ยเดี๋ยว เชฟ
ว้าว
<laughs> เออ
ซิมดูซิมดู
เพิ่งเคยเพิ่งเคยแบบซื้อมากินได้นี่หน่วยใหญ่ๆจังสิเดี๋ยวซิมมันก่อน เดี๋ยวเอาอันนี้มันออกก่อนเด้อ
ในตัวนี้แหม
เอาในมาแต่เพาะก็ได้เด้เนี่ยอัน
เราจะพอปลูก
อันเปียกติดในมันนี่ บ่รู้ว่ารสชาติสิเป็นจั่งใดนะแต่ว่าเจ้าของร้านว่ามันจะบ่มันปานใดว่าซั่นเดี๋ยวลองเบิ่งก่อน อืม
คือกันกับสีเขียวบ่
อืมแซ่บอยู่แซ่บอยู่ ชอบปะอืม อร่อย ราดน้ำผึ้งลงไป อืมแซ่บอยู่เด้เนี่ยอันเจ้ากินไหม อืม
อืม
อืม แซ่บคืออันสีเขียวๆเลย
อืม อืมหวาน
อืม อืม
หวานมันหวานมัน
อืมอืม อืม เอาน้ำผึ้งใส่ถ้าเจ้าอยากมากหวานๆ อันนั้นมันอาจจะเพาะเติ้ง เติ้งเติ้ง อร่อยอร่อย โอ้ยคิดฮอดอยู่เด้ถ้าเป็นแบบนี้
อืม
เดี๋ยวมื้อรุ่นถ้าไปพ้ออยู่ตลาดเดี๋ยวสิซื้อมาอีก เดี๋ยวเอาอันนี้มันออกก่อน
หวานมันหวานมัน
เออ เจ้าของร้านบ้าน นั่นล่ะ
อืม
ใช่ปะ <laughs> กินกับอันเนี้ยเข้ากัน